สวัสดีครับท่านคุณผู้ชมทุกท่านก่อนที่จะไปรับชมรับฟังทางช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ก็ขอให้ท่านคุณผู้ชมช่วยกดติดตามกด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับการคาดหมายลักษณะอากาศในระยะสามเดือนนี้คาดว่าปริมาณน้ำฝนรวมประเทศไทยทั้งประเทศจะต่ำกว่าค่าปกติภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางจะมีปริมาณน้ำฝนรวมต่ำกว่าค่าปกติประมาณร้อยละสามสิบภาคใต้ฝั่งตะวันตกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีปริมาณน้ำฝนรวมต่ำกว่าค่าปกติประมาณร้อยละยี่สิบภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีปริมาณน้ำฝนรวมต่ำกว่าค่าปกติประมาณร้อยละสิบโดยมีรายละเอียดตามภาคดังนี้ภาคเหนือและภาคกลางจะมีปริมาณน้ำฝนรวมประมาณ ยี่สิบถึงหกสิบ มิลลิเมตรค่าปกติ ห้าสิบสอง มิลลิเมตรและ ห้าสิบห้า มิลลิเมตรตามลำดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีปริมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิเมตรค่าปกติ หกสิบเจ็ด มิลลิเมตรภาคตะวันออกปริมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรค่าปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มิลลิเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิเมตรค่าปกติ แปดสิบแปด มิลลิเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกปริมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรค่าปกติ สองร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตรและภาคใต้ฝั่งตะวันตกปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรค่าปกติ สองร้อยสิบสอง มิลลิเมตรสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยของประเทศไทยตอนบนจะมีค่าสูงกว่าค่าปกติปริมาณ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง องศาเซลเซียสในขณะที่อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยจะมีค่าใกล้เคียงค่าปกติส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยและอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยบริเวณภาคใต้จะมีค่าใกล้เคียงค่าปกติโดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยทั้งประเทศไทย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่าปกติ ยี่สิบสองจุดศูนย์ องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยทั้งประเทศ สามสิบสามจุดสาม เซลเซียสเดือนมกราคมปริมาณน้ำฝนรวมประเทศไทยส่วนใหญ่จะต่ำกว่าค่าปกติบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางจะต่ำกว่าค่าปกติประมาณร้อยละสามสิบ ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลจะต่ำกว่าค่าปกติปริมาณร้อยละยี่สิบ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะต่ำกว่าค่าปกติปริมาณร้อยละสิบ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีปริมาณน้ำฝนรวมใกล้เคียงค่าปกติ โดยจะมีปริมาณน้ำฝนรวมตามภาคต่างๆดังนี้ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางจะมีปริมาณน้ำฝนน้อยกว่า สิบ มิลลิเมตร ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สิบถึงสามสิบ มิลลิเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ปริมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ปริมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิเมตร อุณหภูมิเฉลี่ยประเทศไทยส่วนใหญ่จะมีค่าใกล้เคียงค่าปกติ โดยประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่เฉลี่ย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้จะมีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เดือนกุมภาพันธ์ ปริมาณน้ำฝนรวม บริเวณประเทศไทยส่วนใหญ่จะต่ำกว่าค่าปกติประมาณร้อยละสามสิบ ยกเว้นภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีปริมาณน้ำฝนรวมต่ำกว่าค่าปกติ ร้อยละยี่สิบ โดยมีปริมาณน้ำฝนรวมตามภาคต่างๆ ดังนี้ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง จะมีปริมาณน้ำฝนน้อยกว่า สิบ มิลลิเมตร ภาคตะวันออก ปริมาณน้ำฝน ยี่สิบถึงสี่สิบ มิลลิเมตร กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล สิบถึงยี่สิบ มิลลิเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ปริมาณ สามสิบถึงห้าสิบ มิลลิเมตร สำหรับวันนี้ช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน